สวัสดีครับกลับมาพบกับกุ๊กขี้เมานะผมวันนี้ก็จะมาทำสูตรมาแจกสูตรนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมแล้วก็วิธีการดองกุ้งนะครับคือ ไอ้น้ำปลาที่เราสอนไปน้ำปลากวนเนี่ย เราสอนไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับผมคุณไปย้อนดูได้ คือมันดองได้หมดเลยนะดองกุ้งดองปูของทะเลอ่ะดองได้หมดอ่ะ แต่ไม่ใช่คุณไอไอของทะเลเนี่ยไม่ใช่คุณไปดองพวกสมอเรือปะการังไม่ได้นะ <laughs> ดองแค่แบบปูกุ้งกั้งนี่นะ <laughs> มาครับง่ายๆเลยอ่ะคือเราสอนไปแล้วด้วยเนี่ยคุณทำไว้นะใช่ไหม นี่เลยกุ้งเนี่ยคุณไปซื้อมากุ้งสดๆเงี้ย คุณก็ผ่าหลังเอาเส้นดำออก นะครับแล้วก็แกะเปลือกเรียบร้อยคุณก็เรียง ไซส์แล้วแต่คุณจะเอานะ ช่วงนี้ก็ไม่ให้กินของสดใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้ผมมาทำให้ดูก่อนนะแบบหมดช่วงนี้ไปคุณค่อยกินก็ได้แต่เนี่ยคือสร้างอาชีพได้เลยนะเนี่ยคืออย่างงี้ เราดองได้เลยคุณเอาน้ำเนี่ยไปแช่เย็นก่อนใช่ไหม คุณก็เอาใส่เลย คุณก็เรียงใส่เนี่ยนะคุณก็ใส่ไปเลย เอาให้ท่วมอ่ะ แล้วท่วมนี่คือท่วมกุ้งนะไม่ใช่คุณไปราดแบบท่วมร้านคุณไม่ได้นะ <laughs> เสร็จแล้วนี่กุ้งสดๆนะคุณคุณซื้อกุ้งมาวันนี้คุณทำเลยอย่าไปแช่ไว้นะเพราะมันจะสด ปุ๊บคุณเอาใส่ตู้เย็นธรรมดาหนึ่งคืนเพื่ออะไรเพื่อให้น้ำปลากับน้ำตาลเนี่ยมันรัดตัวกุ้ง นะครับแล้วเสร็จแล้วปุ๊บ คุณเอาแช่ฟิตเลยพอครบหนึ่งคืนปุ๊บคือมันดองเสร็จของมันแล้วคุณแช่ฟิตเลยยาวๆทีนี้คุณขายได้ตลอดเลย ลูกค้ามาปุ๊บคุณก็ออกมาละลายแล้วคุณก็ขายได้เลยแต่ว่ามันจะยังไม่แซ่บเพราะอะไร มันต้องมีซีฟู้ดเดี๋ยวผมสอนซีฟู้ดอ่ะผมลืมผมลืมบอก คือคุณคุณใส่ไปแล้วใช่ไหมคุณใส่พริกกระเทียมไปด้วยเพื่อให้มันมีกลิ่นพริกกระเทียมหน่อยนะครับ เนี่ยใส่เข้าไปเลย คุณก็กดๆลงไปหน่อย กดๆลงไปเนี่ยเออเนี่ยแค่เนี้ยโอ้โหคุณก็แบบว่า ขายได้แล้วอะ แต่ยังขายไม่ได้นะคุณรอหนึ่งวันนะครับหนึ่งวันในตู้ชิลเสร็จแล้วคุณอยากเก็บรักษามันคุณเข้าฟิตไปเลยผมรับประกันว่ายังไงก็สด เพราะว่ากุ้งคุณมาสดแต่ไม่ใช่คุณเอาโหกุ้งหัวหลุดมาทำนะยังไงก็ไม่สดนะคุณโอ้โห แต่กุ้งเนี้ยสดมากเมื่อเช้าผมเห็นแบบ แม่งต่อยปลาหมึกอะ ต่อยปลาหมึกในตู้เย็นอะหนวดขาดไปสองตัว <laughs> สดจริงแหมคนละสดนะครับผมอ่ะนี่คุณพักไว้แช่เย็นไว้เลย ทีนี้มาสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ด ง่ายมากผมบอกหมดเลย สูตรนี้เป็นสูตรของป้าผมนะครับผมบอกเลยว่าแบบว่าอายุการทำอาหารเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ อายุงานเนี่ยเยอะมากป้าผมอายุร้อยกว่าปี <laughs> เยอะไปเยอะไปเฮ้ยคุณป้าผมนะคิดสูตรนี้ขึ้นมาบอกเลยแซ่บมาก มาดูกันครับวัตถุดิบ กระเทียมไทย หกสิบกรัมนะอันนี้ผมทำสูตรเล็กให้นะเพราะว่าจะได้ทำกันง่ายๆพริกแดงจินดา ห้าสิบกรัม พริกขี้หนูสวน สามสิบกรัม เอ้ยแต่ว่าคุณอย่าเป็นนักเลงกับมันนะคือมันสวนมาคุณอย่าไปสวนกลับนะ <laughs> คนละสวน <laughs> นะครับแล้วก็รากผักชี รากผักชีเนี่ยยี่สิบกรัมนะครับผมอ่ะ ทีนี้มาเรื่องของเครื่องปรุงเกลือ สิบกรัม นะครับผม ก็ชูรส ใส่หลายแซ่บหลายนะก็คือคุณใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้โอเคไหม ไม่ต้องดราม่ายี่สิบกรัมนะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บร้อยกรัม นะครับน้ำปลาห้าสิบกรัม น้ำมะนาวร้อยห้าสิบกรัม ผมบอกเลยว่าสูตรนี้ผมใช้ที่ร้านจริงๆคุณไปปั่นเลยแล้วคุณมากินที่ร้านผมเหมือนกันชัวร์ คุณเอาส่วนผสมที่เป็นน้ำใส่ก่อนนะครับเนี่ยใส่เลย นี่ผมไม่พูดแล้วนะเพราะเมื่อกี้ผมพูดไปแล้ว
อ่ะใส่ปุ๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่ไปก่อนได้เลยใส่ไปเลย สูตรนี้ทำได้เลยทำขายเลยผมบอกเลยไม่มีหวงกระเทียม นะครับนี่สามอย่างใส่ไปเลยง่ายมากคุณจดไปดี
นะครับง่ายๆเลย ถามว่าไม่มีเครื่องปั่นทำไงคุณก็ตำเอาแล้วกันแต่ผมไม่ตำหรอกผมว่าเมื่อย นะครับผมปั่นเลย เนี่ยดูดิ เพราะมีส่วนผสมที่เป็นน้ำนะ เวลาปั่นของคุณต้องพักมันหน่อยนะไม่ใช่คุณปั่นจนมอเตอร์ไหม้ก็ไม่ได้นะ ก็คือปั่นของค่อยๆปั่นนะครับปั่นไปเรื่อย เห็นไหม ง่ายมากอ่ะ เออ แต่เครื่องปั่นนี้ดีจริงเมื่อเช้าปั่นเพื่อนผมสองคนแฟนเกือบเลิกกันอะผมแม่งปั่นเก่งจริง <laughs> คนละปั่น <laughs> นี่ครับคุณก็ปั่น ผมว่าละเอียดละเอียดก็ดี เนี่ยแค่นี้ เสร็จแล้วคุณปั่นเสร็จปุ๊บคุณเอาไปแช่เย็นคืนหนึ่ง แล้วค่อยออกมากินจริงอร่อยกว่าอ่ะคุณลองดูแล้วกันแต่นี่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมไม่รู้ว่าสูตรใครสูตรมันนะโอเคเรามาชิมกัน โอ้ยความข้นคัก น่ากินมากสูตรนี้ไม่ผสมน้ำเลยนะ ก็คือข้นเลยอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวชิมให้ดู มาเต็ม เปรี้ยวเค็มเผ็ดหวาน สูตรนี้รสจัดมากผมบอกเลย มา แล้วเมื่อกี้คือเราดองกุ้งไปแล้วใช่ไหม ดองเสร็จเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ ผมบอกเลยนะอันนี้ผมดองมาแบบต้องมีห้าวันแล้วอะ คุณดูดิ ก็ยังตัวใสกิ้งอยู่นะ ผมทำตามผมอะ มาครับชิมให้ดู มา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  มาคุณดู นี่ครับ ช่วงนี้เขาไม่กินของสดนะแต่อันนี้ผมทำเองผมรู้ จิ้มเยอะหน่อย แซ่บๆ มาดูมาดู น้ำลายน้ำลายสอ ไปครับ รสจัดจ้านมาก กุ้งนี่ยังสดอยู่เลยครับ เด้งอยู่ในปากผมเงี้ยเด้ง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 อยู่ในปากผมอะ <laughs> เด้งไป นี่อ่ะแล้วก็ขาดไปไม่ได้ ของดองแซ่บๆต้องคู่กับเก๊กฮวยนะครับเก๊กฮวย ไปครับ สดชื่นจริงๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสูตรนี้ผมใช้จริงนะผมกล้าการันตีนะครับก็เอามาให้กันฟรีๆเลย ทำได้ก็ดีนะครับทำไม่ได้มานี่ครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่มีขาย <laughs> ขายของนิดนึงนะครับผม ก็ลองมากินดูก็เจอกันคลิปหน้าครับผม